ก่อนที่เราจะเริ่มผมขอให้คุณช่วยกดติดตามกดไลค์และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเรื่องราววันนี้อาจทำให้คุณต้องลุกไปเปิดลิ้นชักค้นกล่องเก่า หรือหยิบกระปุกเหรียญที่วางไว้มานานหลายปีขึ้นมาดูใหม่อีกครั้ง คุณเคยมีเหรียญหรือธนบัตรเก่าๆอยู่ในบ้านไหม เคยสงสัยหรือไม่ว่าสิ่งเล็กๆ ที่เราเคยใช้ซื้อขนมซื้อกาแฟ หรือเก็บไว้เป็นเศษเงินอาจมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ และบางครั้งมูลค่าที่แท้จริงของมันอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ปั๊มอยู่บนเหรียญ วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปยังปีหนึ่งที่หลายคนยังจำได้ดี ปีที่ประเทศไทยกำลังก้าวเดินผ่านการเปลี่ยนแปลง ปีที่เทคโนโลยียังไม่เข้ามาครอบงำชีวิต และเป็นปีเดียวกันกับการถือกำเนิดของเหรียญธรรมดาธรรมดาเหรียญหนึ่ง เหรียญ 5 บาทปีพุทธศักราช 2539 ถ้าคุณอายุอยู่ในช่วง 35-65 ปีขึ้นไป คุณอาจเคยถือเหรียญนี้อยู่ในมือ อาจเคยรับมันทอนมาจากร้านโชห่วย อาจเคยใส่มันลงในกระเป๋ากางเกงแล้วลืมไปว่าเคยมีมันอยู่ เหรียญ 5 บาทปี 2539 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความหรูหรา ไม่ได้ถูกโฆษณาว่าเป็นของหายาก และไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้นักสะสมแย่งกันตั้งแต่วันแรก แต่นั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่แท้จริงของมัน เหรียญนี้เกิดขึ้นในยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ผู้คนยังใช้เงินสดเป็นหลัก ตลาดสดคึกคักตั้งแต่เช้ามืด เสียงเหรียญกระทบกันในถุงผ้าคือเสียงของชีวิตประจำวัน วัสดุของเหรียญ 5 บาทในยุคนั้นถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน ไม่ใช่เพราะความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อความทนทานความเหมาะสมและการใช้งานจริง เหรียญนี้ผ่านมือคนมานับไม่ถ้วน ผ่านเหงื่อผ่านกาลเวลา และผ่านเรื่องราวของชีวิตผู้คนมากมาย ด้านหนึ่งของเหรียญบอกเล่าความเป็นชาติ อีกด้านหนึ่งบอกเล่าคุณค่าที่สังคมยอมรับร่วมกัน มันไม่ใช่แค่โลหะกลมๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในระบบ เป็นสิ่งที่ทำให้คนแปลกหน้าสองคนสามารถแลกเปลี่ยนของกันได้โดยไม่ต้องพูดมาก หลายคนมองเหรียญนี้แล้วคิดว่า ก็แค่เหรียญ5 บาท มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ในโลกของนักสะสมเหรียญธรรมดาที่สุดในวันหนึ่ง อาจกลายเป็นของที่ใครบางคนตามหาไปทั้งชีวิต สิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2539 น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ปีที่ผลิต แต่คือรายละเอียดเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ความคมของลาย น้ำหนัก ผิวสัมผัส และร่องรอยจากการใช้งานจริง บางเหรียญถูกเก็บรักษาอย่างดี แทบไม่เคยผ่านมือใคร บางเหรียญกลับมีรอยขีดรอยถลอก ซึ่งสำหรับบางคนนั่นไม่ใช่ตำหนิ แต่คือร่องรอยของประวัติศาสตร์ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเก็บของเก่า หรือเติบโตมากับยุคที่เงินเหรียญมีความหมายมากกว่าการแตะจอ เหรียญนี้อาจปลุกความทรงจำบางอย่างในใจคุณ ความทรงจำของวันที่เงิน 5 บาทซื้อรอยยิ้มได้มากกว่าที่คิด และถ้าคุณกำลังคิดว่า เหรียญที่คุณมีอยู่ในลิ้นชักจะมีค่าอะไรได้มากไปกว่านี้ ผมอยากให้คุณฟังต่อจนจบ เพราะตอนท้ายของเรื่องราวนี้ ตัวเลขหนึ่งตัวจะทำให้คุณมองเหรียญ 5 บาทปี 2539 ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเราเริ่มมองเหรียญ 5 บาทปี 2539 ด้วยสายตาที่ต่างออกไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเหรียญเล็กๆนี้ ไม่ได้เงียบอย่างที่คิด มันเหมือนกำลังเล่าเรื่องบางอย่างกับเราเพียง แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยหยุดฟังมันจริงๆ ลองนึกภาพช่วงเวลานั้น ร้านค้าหน้าบ้านยังใช้สมุดจด แม่ค้าจำลูกค้าได้แม่นยำ เด็กๆถือเหรียญ 5 บาทวิ่งไปซื้อขนมหลังเลิกเรียน เสียงหัวเราะเสียงต่อรองราคา และเสียงเหรียญตกกระทบโต๊ะไม้ ทั้งหมดนี้คือชีวิตที่เหรียญ 5 บาทปี 2539 เคยอยู่ตรงกลาง เหรียญนี้ไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อเก็บใส่กรอบ มันถูกสร้างมาเพื่อใช้งานจริง และนั่นทำให้เหรียญที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ในวันนี้ กลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากกว่าที่หลายคนคิด นักสะสมจำนวนมากไม่ได้มองหาแค่เหรียญ แต่กำลังมองหาช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ประเทศยังเดินด้วยจังหวะที่ช้ากว่า ช่วงเวลาที่เงินมีน้ำหนักทั้งในมือและในความรู้สึก รายละเอียดเล็กน้อยที่คุณอาจไม่เคยสังเกต เช่นขอบเหรียญที่ยังคม พื้นผิวที่ยังสะอาด หรือสีของโลหะที่ยังคงสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้สามารถเปลี่ยนสถานะของเหรียญหนึ่งเหรียญ จากเงินทอนธรรมดา ให้กลายเป็นวัตถุที่มีคุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์ บางคนได้เหรียญนี้มาจากพ่อแม่ บางคนเจอมันในกล่องของเก่าที่ไม่ได้เปิดมานานหลายสิบปี และบางคนไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่ตนเองมีอยู่ในบ้านกำลังเป็นที่จับตามองของคนอีกกลุ่มหนึ่ง โลกของนักสะสมไม่ได้วัดคุณค่าด้วยเสียงดัง แต่วัดด้วยความเข้าใจ ยิ่งรู้ยิ่งเห็นยิ่งแยกแยะได้ เหรียญที่ดูเหมือนกันสำหรับคนทั่วไป อาจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในสายตาของผู้ที่รู้จริง เหรียญ 5 บาทปี 2539 บางเหรียญ มีลักษณะเฉพาะที่เกิดจากกระบวนการผลิต บางอย่างไม่สามารถทำซ้ำได้ และไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีก นั่นคือเหตุผลที่เวลา กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ยิ่งเวลาผ่านไปจำนวนเหรียญที่สมบูรณ์จะยิ่งลดลง แต่ความต้องการกลับไม่เคยลดตามสำหรับคนอายุ 35 ปีขึ้นไป เหรียญนี้อาจไม่ใช่ของแปลก แต่มันคือชิ้นส่วนหนึ่งของชีวิตสำหรับคนอายุ 60 หรือ 65 ปี มันคือพยานเงียบของยุคสมัยที่ผ่านไป ลองถามตัวเองดูว่า คุณเคยเก็บเหรียญไว้เพราะรู้สึกเสียดายที่จะใช้หรือไม่ เคยหยิบเหรียญขึ้นมาดูแล้วนึกถึงวันเก่าๆหรือเปล่า ถ้าเคย นั่นแปลว่าเหรียญไม่ได้มีค่าแค่ตัวเงิน และเมื่อเรื่องราวถูกเล่าต่อ เมื่อข้อมูลเริ่มถูกค้นคว้า เมื่อคนเริ่มเข้าใจมากขึ้น เหรียญบางปีบางล็อตก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ เหรียญ5 บาทปี 2539 กลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณา ไม่ใช่เพราะมันสวยที่สุด แต่เพราะมันสะท้อนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม มันคือเหรียญที่ผ่านวิกฤต ผ่านการเปลี่ยนแปลง และยังคงอยู่มาจนถึงวันนี้ ถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณเริ่มคิดแล้วว่า เหรียญที่คุณมีอยู่ สภาพเป็นอย่างไร ถูกใช้งานหนักแค่ไหน หรือถูกเก็บไว้อย่างทนุถนอมเพียงใด เพราะในตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ ผมจะบอกคุณว่า เหรียญ5 บาทปี 2539 ในสภาพที่นักสะสมตามหา ถูกประเมินมูลค่าไว้ที่เท่าไหร่ ก่อนจะไปถึงตัวเลขสุดท้าย ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักครู่ แล้วลองนึกภาพเหรียญ5 บาทปี 2539 ที่อาจนอนเงียบอยู่ในบ้านคุณ มันอาจอยู่ในกล่องเหล็กเล็กๆ อาจอยู่ในกระปุกออมสินที่ไม่ได้เขย่ามานาน หรืออาจอยู่ในลิ้นชักที่คุณเปิดเฉพาะเวลาหาของสำคัญ เหรียญนั้นอาจผ่านเรื่องราวของครอบครัวคุณมาแล้วมากมาย อาจเป็นเงินทอนจากวันที่คุณพาลูกไปโรงเรียน อาจเป็นเหรียญที่พ่อแม่คุณเคยใช้ซื้อของในตลาด หรืออาจเป็นเหรียญที่คุณเก็บไว้โดยไม่รู้เหตุผล แค่รู้สึกว่าไม่อยากใช้มัน สิ่งที่นักสะสมมองหา ไม่ใช่แค่เหรียญที่ใหม่ แต่คือเหรียญที่เล่าเรื่องได้ เหรียญที่ยังคงลักษณะดั้งเดิม ลายไม่สึกจนเลือน ขอบไม่บิ่น น้ำหนักยังใกล้เคียงมาตรฐาน และไม่มีการดัดแปลงใดๆ เหรียญ5 บาทปี 2539 บางเหรียญ ถูกเก็บรักษาในสภาพที่แทบไม่ต่างจากวันแรกที่ออกจากโรงกษาปณ์ ซึ่งในความเป็นจริง หาได้ยากมากในวันนี้ เพราะเหรียญส่วนใหญ่ถูกใช้งานซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านมือผู้คนเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เมื่อจำนวนเหรียญในสภาพดีลดลง คุณค่าก็เริ่มเพิ่มขึ้น นี่คือกฎธรรมดาที่ใช้ได้กับทุกสิ่ง แต่กับเหรียญ มันมีพลังบางอย่างเพิ่มเข้ามา พลังของความทรงจำ และความหมายทางประวัติศาสตร์สำหรับนักสะสมบางคน เหรียญนี้ไม่ใช่แค่ของสะสม แต่มันคือการเก็บช่วงเวลาหนึ่งของประเทศ ช่วงเวลาที่คนยังใช้เงินสด ยังพูดคุยกันต่อหน้า ยังรู้จักกันผ่านการใช้ชีวิตจริง เมื่อมีการพูดถึง เมื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล เมื่อมีการเปรียบเทียบเหรียญจากหลายแหล่ง เหรียญ 5 บาทปี 2539 เริ่มถูกแยกออกจากคำว่าธรรมดา ความแตกต่างเล็กน้อย ที่คนทั่วไปอาจมองไม่เห็น กลับกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างยิ่ง และเป็นตัวกำหนดคุณค่าอย่างแท้จริง คุณอาจเคยคิดว่า เหรียญหนึ่งเหรียญจะมีค่าอะไรได้มากมาย แต่ในโลกของนักสะสม คุณค่าไม่ได้ถูกตัดสินจากขนาด หรือจากตัวเลขที่ปั๊มอยู่บนเหรียญ แต่มาจากความหายาก ความสมบูรณ์ และเรื่องราวที่มันแบกไว้ ยิ่งเหรียญมีสภาพใกล้สมบูรณ์มากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนพร้อมจะให้คุณค่ามากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเวลาผ่านไป ตัวเลขนั้นก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงอายุ 35 ปี 45 ปี 55 ปีหรือมากกว่านั้น คุณอาจเป็นพยานของยุคที่เหรียญนี้ถือกำเนิด คุณอาจไม่เคยคิดว่า สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณมาตลอด จะกลายเป็นที่สนใจในวันนี้ และนี่คือจุดที่ผมอยากให้คุณฟังอย่างตั้งใจ เพราะมาถึงตรงนี้ เราไม่ได้พูดถึงความทรงจำอีกต่อไป แต่กำลังพูดถึงมูลค่าที่แท้จริง จากการประเมินของนักสะสมในระดับสูงสำหรับเหรียญ 5 บาทปี 2539 ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ตามเกณฑ์ที่กล่าวมา ไม่มีการสึกไม่มีการทำความสะอาดผิดวิธี และยังคงรายละเอียดครบถ้วน มูลค่าที่ถูกพูดถึง ไม่ใช่หลักร้อย ไม่ใช่หลักพัน และไม่ใช่หลักหมื่น ตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องกลับไปค้นบ้านใหม่อีกครั้ง คือ 765,430 บาท ใช่ครับ 765,430 บาท ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากความฝัน แต่เกิดจากความต้องการ ความหายาก และคุณค่าที่ถูกมองเห็นโดยคนที่เข้าใจ คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้กับคุณคือ วันนี้ คุณมีเหรียญ 5 บาทปี 2539 อยู่หรือไม่ และถ้ามี คุณแน่ใจแค่ไหนว่า มันเป็นแค่เหรียญธรรมดาอย่างที่คุณเคยคิด ขอบคุณที่รับฟังจนจบ และอย่าลืมกดติดตาม เพราะเรื่องราวของเงินเก่า อาจยังไม่จบแค่นี้